สวัสดีครับพบกับผมBeeBoomนะครับ ตอนนี้ก็เวลา เหลืออีก1 นาทีนะครับ จะถึงเวลา ปีใหม่ นะครับ ตอนนี้ เราก็มารอมาม่าที่ผม กำลังจะกิน ตอนปีใหม่เข้าดาวพอดีนะครับ อาจจะยินเสียงพลุหน่อยนะครับ เพราะว่า มีงาน ฉลองปีใหม่อยู่ข้างๆก็คืออยู่แถวๆรอบบ้านครับ เราจะมารอมาม่ากันนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้ได้ที่แล้วมาม่า อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้เวลา เที่ยงคืนพอดี เราคืนวันใหม่แล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ครับ มาม่าก็สุกพอดีเลยครับ งั้นก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ถ้าคุณไม่ได้ไปไหนหรือว่า อยากมาดูคลิป กิน ที่อยากให้คนมากินเป็นเพื่อนนะครับ ก็ ช่องเราก็จะ เป็นร้องเพลงแล้วก็ กิน อาจจะมีเล่นเกมบ้างสลับกันไปก็ ขอให้ทุกคนติดตามกันเยอะๆนะครับ งั้นเรามากินมาม่ากันเลยดีกว่าเนาะ กินไปด้วยกัน สำหรับปีใหม่นี้นะครับ โอเคครับ งั้นคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปด้วยการจบคลิปแบบสวยงามน่ากินมากๆเลยเนาะ เดี๋ยว 2021 เราก็จะมีคลิปอะไรสนุกๆให้ดูอีกมากมาย ไลฟ์สไตล์ที่สนุกกว่าเดิมครับ เราสัญญาว่าเราจะคลิปให้ หรือแบบว่าคิดคอนเทนต์ให้สนุกกว่าเดิมครับ งั้นเรามากินมาม่าเพื่อจบคลิปกันเลยเนาะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปีใหม่เที่ยวกันดีๆนะครับ แล้วก็อย่าลืม ถ้าคุณไม่ได้ไปไหน หรือถ้าคุณอยากจะหาเพื่อนกิน มาดูคลิปเราได้นะครับ